จับแพะได้ สามสิบ ชีวิตค่ะคุณผู้ชม แพะที่ว่านี้แพะจริงๆ แพะจริงๆที่ถูกคนเนี่ยนะคะ ลักลอบจะพาข้ามแดนไปที่เพื่อนบ้าน แล้วคือจับแพะยัดใส่ถุง ยังไม่ตายด้วยนะคะ ยังกระดุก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 อยู่เลยเนี่ย ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปจับเนี่ย เอาจริงๆต้องเรียกว่ายึดแพะ แต่จับคนเนี่ยจับไม่ได้นะ คนหนีไปก่อน แล้วดูค่ะเต็มไปหมดเลยใช่ค่ะ
โอ้โหนี่เหรอ นี่เหรอ โอ้โห
ก็คือเอาแพะใส่ถุง เนี่ยแล้วก็เตรียมจะข้ามฝั่งไปที่สปป.ลาวนะคะ แบบไม่ผ่านพิธีศุลกากร ไปได้มาตรงตลิ่งแม่น้ำเหือง บ้านอาฮีหมู่ที่หนึ่งตำบลอาฮีอำเภอท่าลี่จังหวัดเลย ก็เฝ้าตรวจ พบเรือกีบติดเครื่องยนต์แล่นจากฝั่งสปป.ลาวมาถึงฝั่งไทย แล้วก็มีกลุ่มผู้ชาย ห้าหก คนแบกกระสอบปุ๋ยลงเรือ เจ้าหน้าที่ก็ไปขอตรวจสอบ แต่ปรากฏพอเห็นเจ้าหน้าที่ปุ๊บเอาหนีค่ะ แล้วก็ทิ้งแพะไว้เลยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็คุมพื้นที่ตรวจสอบโดยรอบเจอแพะสามสิบตัวนะคะ ก็ประสานไปที่ศุลกากรท่าลี่ ฝ่ายปกครองอำเภอท่าลี่ แล้วก็ตชด.มาร่วมตรวจยึด และนี่คือของกลางค่ะ ของกลางนะคะ เดี๋ยวต้องเอาไปไว้ ที่ ในหน่วยของทหารพรานเพื่อตรวจนับอย่างละเอียดอีกทีหนึ่ง บันทึกภาพถ่าย บันทึกวิดีโออะไรต่างๆเป็นหลักฐาน แล้วก็ส่งศุลกากรท่าลี่ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป เป็นเรือจากฝั่งลาวข้ามมาฝั่งไทย เตรียมขนแพะลงเรือไป แต่ยังไม่ทันได้ไปค่ะ